บริษัทผลิตไฟฟ้า จำกัด มหาชน หรือ Egco กรุ๊ป สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ 222 อาคาร Egco ชั้น 14 และ 15 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติของบริษัท Egco กรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้า จำกัด มหาชน หรือ Egco กรุ๊ป เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายแรกของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2535 โดยการผลิตไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ. ตามนโยบายการแปรรูปรัฐวิสาหกิจของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมการลงทุนจากภาคเอกชนในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า โดยจดทะเบียนเป็นมหาชนเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2537 และเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2538 Egco กรุ๊ปดำเนินธุรกิจในรูปแบบ Holding Company โดยรายได้หลักมาจากเงินปันผลจากบริษัทย่อยและกิจการร่วมค้า ธุรกิจหลักคือการพัฒนาโครงการโรงงานไฟฟ้าที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าทั้งในประเทศและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันโรงไฟฟ้าในเครือสามารถผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงได้หลากหลาย ได้แก่ ก๊าซธรรมชาติ LNG ถ่านหิน ชีวมวล พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และเซลล์เชื้อเพลิง Egco กรุ๊ปมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงผลประกอบการทางการเงิน ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาสังคม มีส่วนร่วมสร้างความมั่นคงด้านระบบไฟฟ้า รักษาสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และสังคมในระยะยาวค่ะ โครงสร้างผู้ถือหุ้น Egco กรุ๊ปเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยมีผู้ถือหุ้นสูงสุด Ultimate Shareholder ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ที่โดยพฤติการณ์มีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบาย การจัดการหรือการดำเนินงานของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ ได้แก่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.และบริษัท เทปเดียเจเนอเรทติ้ง บี.V จำกัด นอกจากนั้นยังมีผู้ถือหุ้นอื่น ๆ ได้แก่ บริษัท ไทยเอ็นวีดีอาร์ จำกัด นักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างประเทศ ทุนจดทะเบียนนะคะ 5,300 ล้านบาท ประกอบด้วยหุ้นสามัญ 5,300 ล้านหุ้น ทุนชำระแล้ว 5,264.65 ล้านบาท ประกอบด้วยหุ้นสามัญ 500 ล้าน 526 ล้านนะคะ 465,000 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้ต่อหุ้น 10 บาท นักลงทุนต่างประเทศ 5.77% นักลงทุนประเทศไทย 38.48% แท็บเดีย 23.94% จะแยกออกเป็นย่อยๆ ก็คือ เจร่า 11.97% DGA Thailand 5.985% QN International Europe 5.985% กฟผ. 25.41% และไทย NVDR 6.4% ประวัติของคณะผู้บริหารท่านแรกนะคะ จะเป็นดร.จิราพร สิริคำ ประสบการณ์ในการทำงาน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน รองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ตำแหน่งโฆษกการผลิตไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ผู้ช่วยผู้ว่าการนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือนายประสิทธิ์ ลาวิรภาพนะคะ ประสบการณ์ในการทำงานท่านนะคะ เคยเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาธุรกิจในประเทศ และผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ขีดบริหารโครงสร้าง ประสบการณ์ที่ 3 ผู้จัดการฝ่ายบริหารโครงการ 4 ผู้จัดการฝ่ายบริหารสินทรัพย์ 5 ผู้จัดการฝ่ายบริหารโครงสร้าง โครงการค่ะ ขออภัยค่ะ โครงการค่ะ 6 ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมและธุรกิจพลังงานบริษัท Egco Engineering and Service จำกัด ท่านที่ 4 นะคะ นายสมเกียรติ สุทธิวานิชนะคะ ประสบการณ์ในการทำงาน 1. รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบัญชีและการเงิน 2. ผู้จัดการกรรมการใหญ่สายบัญชี 3. ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายบัญชีและการเงินบริษัทย่อย 5. ผู้จัดการเงินและธุรกิจโครงการ 6. ผู้จัดการเงินและโครงการ คนต่อไปนะคะ เป็นคนสุดท้าย ดร.กัมปนาท บำรุงกิจ ประสบการณ์ในการทำงานตำแหน่งที่ 1 1. รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการ 2. ผู้ช่วยกรรมการและผู้จัดการใหญ่บริหารสินทรัพย์ 3. ผู้จัดการฝ่ายแผนงาน 4. ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจพลังงาน 5. ผู้จัดการพัฒนาโครงการฝ่ายพัฒนาธุรกิจค่ะ ข้อมูลสำคัญทางการเงินนะคะ กำไรต่อหุ้นในปี 2563 16.59 ปี 2564 7.80 ปี 2565 5.10 ปี 2566 15.93 ค่ะ 9 เดือน 2567 นะคะ 10.48 ค่ะ มูลค่าตามบัญชีนะคะ ในปี 2563 194.21 ค่ะ 2564 215.48 2565 นะคะ 228.87 2566 199.30 และ 9 เดือน 2567 195.25 ค่ะ เงินปันผลจากปี 2563 6.50 2564 6.50 เท่ากัน 6565 และ 6566 ก็ 6.50 ค่ะ 9 เดือนในปี 2567 จะลดลงมาเหลือ 3.25 นโยบายการจ่ายเงินปันผล บริษัทมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราประมาณร้อยละ 40 ของกำไรสุทธิ งบการเงินรวมหลังหักภาษีเงินได้ หรือในจำนวนที่ทยอยเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ หากไม่มีเหตุจำเป็นใดๆ เช่น การขยายธุรกิจบริษัทในโครงการต่างๆ ในอนาคต หรือการจ่ายเงินปันผลที่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานปกติของบริษัทอย่างมีสาระสำคัญ โดยการจ่ายเงินปันผลต้องไม่เกินกว่ากำไรของบริษัท สะสมของการเบิกงบเงินเฉพาะกิจการ ภาพที่ฉายขึ้นนะคะ เป็นภาพแสดงสถิติการจ่ายเงินปันผลของบริษัทในปีที่ผ่านมา หมายเหตุ ในปี 2540 บริษัทไม่จ่ายเงินปันผลเนื่องจากมีการขาดทุนจากผลกระทบอัตราการแลกเปลี่ยน และบริษัทมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นร้อยละ 100 ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้ ซึ่งหักสำรองตามกฎหมายแล้ว